นะคะเราก็อยู่ด้วยกันกับผู้โชคดีนะคะของโมบิลค่ะที่ศูนย์บริการ Auto One นะคะในงานโมบิลลุ้นโชคแสนนั่นเองค่ะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะคะว่าเพราะอะไรค่ะพี่เขาถึงนะคะมาเป็นลูกค้าประจำของเราแต่ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าพี่เขามาจากไหนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพี่มาจากจังหวัดอะไรคะ
อ่าจากเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่นะคะปกติใช้บริการของโมบิลนะคะที่สาขาไหนคะ
ครับ ครับ แล้วก็ใช้เชียงใหม่กับเชียงรายครับก็อยู่สองที่เลยครับ
อ๋อค่ะทั้งเชียงใหม่เชียงรายด้วยแล้วเพราะอะไรคะถึงมั่นใจแล้วก็ใช้บริการของโมบิลที่ Auto One เนี่ยค่ะ
อ่าเพราะว่าโมบิลนะครับดูมีคุณภาพนะครับแล้วก็เดินทางสะดวก แล้วก็บริการดีครับก็เลยใช้ที่นี่ตลอดเลยครับ
อ๋อเป็นลูกค้าประจำนั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้ได้รางวัลอะไรคะจากโมบิลลุ้นโชคแสนกิจกรรมของเราค่ะ
ครับ อ่า ครับได้สมาร์ททีวีห้าสิบห้านิ้วครับ
โอ้สมาร์ทซัมซุงนะคะห้าสิบห้านิ้วเลยนะคะโชคดีมากๆเลยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ก็รู้สึกอ่าดีใจครับแล้วก็ขอบคุณที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับ
ขอบคุณค่ะมีอะไรจะฝากถึงทางบ้านนะคะที่อยากจะเชิญชวนมาใช้บริการของโมบิลไหมคะ
ครับผมก็เชิญชวนมาใช้บริการโมบิลนะครับมีบริการดีแล้วก็อ่ามีบริการหลังการขายก็ดีทุกขั้นตอนเลยครับผม
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ